จ้า พาพี่น้องไปเสิร์ฟบั้งไฟนำกันสักก่อนได้รอบนี้กันแล้วกันจ้า ขอบพระคุณนะคะ ฮอดเดือนหกยามฝนตกค่ำคืนน้องนี่ยืนสะอื้นจนใจจืดหนาวคักแท้นอ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าคือต่อตะละลอลอลอ อยู่บางคนห้องเสียงจูดจุดบั้งไฟแสนน้องนี่ยืนห้องแงนแนมเบิ่งแผ่นพื้นก้อนพื้นฟ้ามันเสือบ่ได้ตาผู้สายอ่อนขมาจาสักแม่น้ำยังหามาบอกสัญญาให้เฮาคือกัน เอีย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  มาเสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละว่าดังต่ำที่มาลงมาบำคนวิ่งสนามเสียงดังต่ำที่มาลงมาบำคนวิ่งสนามพุ่งไปยังไฟแตกจุ่มอันก็เลยอย่าเส้นสนามคือใจไอ้สิใส่ตั้งใจเจ็บผักหลายเนื้อละท่านของหลายละพี่ชายของน้องเรียกของน้องและคำเมา บ่แต่งคอยสะแลงเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเด้ผู้ชายทำลายเจ้าชู้ชู มาพอแล้วเป็นแนวใหม่ มาพอแล้วเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มอีหลายต้มโลดอายท่านบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า ท่านบ่เอาสามาขอมามันเสียแหงตั้งหามันอายดินและฟ้าพอแล้วอยู่เฉยพูดถูกเจยทำนายโอเหลือจะเป็นเสียแรงรอ ได้สู่ขอกันยังห่างเออ เฮ้เฮ้ มา เยี่ยมของเราเห็นบริเวณแฟนจะเปลี่ยนทำไมไม่มา มาพอแล้วเป็นยังบ่แต่งคอยจะเล่นเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งแย่ผู้ชายทำลายจะสู้ชู มาพอแล้วมันเป็นแนวใหม่มาพอแล้วเป็นแนวใหม่อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มอีหลายต้มโลดอายท่านบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้าท่านบ่เอาสามาขอมามันเสียเหตุตั้งหามันอายดินและฟ้าพอแล้วอยู่เฉยพูดถูกเจยทำนายเอาเหลือจะเป็นเสียแรงรอ ได้สู่ขอกันยังเหรอ โอ้ยแล้วไปเฮ็ดหนาเล่านั่นเนาะ เอาไปทางคุณกันมันยังได้ ขอบพระคุณค่ะ
เต้นในเมืองไหมก่อนเต้นในเมืองไหมเด้อ เต้นจะได้กับมันทาได้กับมัน อาจารย์สามชา เมื่อหนาเขาไปเตามานั่งเอาไว้เอาไม่ได้ลูกเขาเจ้าสิไหลไห้ได้เห็นว่า
ใจตรงไหน
นั่นเห็นว่านั่งไม่ติงแห้งไว้ได้ที่เสียห้องเสียไห้เลยนะ
อ่ะหนูหนูเดี๋ยวนะถามฝากถามแม่หน่อย
ฝากถามว่า
แม่มีผัวยัง
เอาสมมติผัวเขาสิได้ลูกบ่
เหรอ ถามฝากถามแม่หน่อย แม่จะได้ผัวใหม่ไหม
พอมันกลับมา
หนูจ๋าน้าพูดเล่นนะ ผัวเขามาเขาพูดเด่นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวบางนายจะบอกนะเว้ย ลูกเขาจะอยู่ไหนแม่
นะ เดี๋ยวว่าหนาหน้าแล้วหน้ากินตับเลย กินแต่ตับมาหน้าบอกว่ากินตีนหนูนั่นบอกชิวาเลยเนาะ
เอาเจ้ายิ้มเหมือนด้วย ยิ้มเหมือนคนอายุ20 ปี
20 ปี
ยิ้มเหมือนคนอายุ40 ปี
40 ปี
ยิ้มเหมือนอายุ70 ปี
70 ปี
ยิ้มเหมือนอายุ90 ปี
บอกพี่น้องเจ้าไม่ยิ้มเรื่องนาแล้วนะ แค่100 ปีคนตายแล้ว
ยิ้มได้กระนาเดียวคือเรา
น้องบอก พี่น้องครับ ผมอยากถามความในใจของพี่น้องเด้อ ระหว่างผม กับบอสโจผู้ใดรอกว่ากัน
เป็นคำถามที่มันคิดหนักอีหลี
เดี๋ยวขอเสียงกันแล้วกันเอาขันมา บอลตัวรอกว่าตบมือค่ะ
รอรอรอ
เออเอาขันมาบอลตัวรอกว่าคนนี้เออ เอาขันมาคนนี้รอกว่าบอลตัวตบมือตบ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 เอาตบขึ้น ตบตบ
มึงเอาอย่างเห็นตา
หัวหน้าครับ เอ็มเขียนเพื่อนหลักฐานมันลงบอก
พี่น้องมวลแล้วก็อย่าลืมโตโยต้าศรีสะเกษนะครับรถคันขาวๆอุ้งอิงอะซื้ออยู่นี่ออกอยู่นี่เด้นะครับซื้ออยู่นี่ถอยออกอยู่นี่เลยป้ายแดงบัตรมาเมื่อว่าในป้ายขาวผู้ใดๆแล้วแน่314เต็มๆได้เนี่ย นะฮะทะเบียนใหม่อุ้งอิงเพชรบ้านแพงเต็มๆเลย14เลขเฮ็ดบุญกฐินพร้อม990จังหวัดเรา งวดสิมาตัวนี้ลูก
เดี๋ยว แต่เจ้าของก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเอาตัวใด
ขอบคุณไปยังนะฮะรถรุ่นใหม่ไฮลักซ์รีโวมินิเฟสติวัล 2023 วันนี้ขอบคุณไปยังนะครับ ท่านนะครับ ท่านณรงค์สิทธิ์เครือรัตน์นะครับ กรรมการผู้จัดการ แล้วก็พนักงานทุกคนปรบมือให้นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ อยู่ในศูนย์โตโยต้าที่ให้โอกาสครับ พ่อโจกับอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ม่วนเต็มที่คือเก่าแล้วนะ สาวน้อยเพชรแพง พ่อโจกับอุ๋งอิ๋งนำทีมมาพ้อพี่พ้อน้อง แลงนี้ก็เล่นอยู่นะครับ บ้านดอนสุข ตำบลเสาแห อำเภอหนองหยังก่อน
หนองฮี
หนองหยังก่อน
หนองฮี
อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด เอ้า ม่วนต่ออีกสักยกครับ
ไป